ไปเที่ยวไหนมา หืม เที่ยวไหนมา คันเหรอ คันเอาถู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  อืมเอาถูไปถูไป คันครับคันครับคันครับ คันนะครับคันนะครับ <laughs> หืมหืม ชอบนะครับชอบออกกล้องนะครับผมชอบออกกล้องนะครับผม นี่นะครับผม จิ้มจุ่มชอบออกกล้องนะครับผม มาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว รถมาแล้วลุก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  รถมาแล้วรถมาแล้ว จิ้มจุ่มชอบออกกล้อง น้องแมวน่ารักน่ารักอ่ะ อ่ะอ่ะเดินมาแล้วเดินมาแล้วอ้าวนอนต่ำเลย อ่ะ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  อืม ชอบมากเลยนะครับผมชอบมากเลยนะถูถูไถๆเนี่ย ชอบมากเลยนะครับผม ถูไปถูมาก็งับนะครับผม ก็จะงับนะครับผม นี่นะครับผม ชอบมากครับผม อยู่ดีก็เดินมานะครับ ก็ชอบ กับรองเท้านี่นอนกิ้งได้นะครับผมถอดรองเท้าไว้ก็จะนอนกิ้งไปกิ้งมานะครับผม นี่นะครับผม น้องแมวจิ้มจุ่มนะครับผม แมวไทยนะครับแมวไทยนะครับผมนี่นะครับผมนักเลงด้วยครับโอ้โอ้มาชนกองแห้งแท้เลย ชนกองแห้งแท้ <laughs> ไปเที่ยวมานะครับผม ได้เวลาจะได้กินข้าวแล้วนะครับ <laughs> อึ๊บปุ่ม น่ะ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 เออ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  ตะคุบเลยนะครับผมตะงับเลยนะครับผม ตะคุบงับเลยนะครับ อืม นี่เราชื่อจิ้มจุ่มนะครับตัวดูจมูกเขานะครับผมจมูกเขาจะเป็นจุ่ม สีดำนะครับสีดำ จุ่ม จิ้มจุ่มน่ารักน่ารักน้องแมวน้องแมวได้ยินเสียงเปิดน้ำจะลุกหนีเลยนะครับผมกลัวน้ำนะครับ แต่จิ้มจุ่มจะกลัวน้ำนะครับผม ได้ยินเสียงเปิดน้ำไม่ได้ จะลุกหนีทันทีเลยนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกท่านนะครับผม พามาชมน้องแมวน่ารักน่ารักนะครับผม เดินตามไปใต้ใต้เลยพูดลุงควันมาแล้วพูด หืมจะเดินไปยัง หืม